ฮัลโหลสวัสดีครับมาพบกับ TGAT แนวพับกล่องนะครับ จะสอนการดูว่าเฮ้ยกล่องถ้าเราเจอกล่องแบบนี้เราจะทำยังไงนะครับอ่ะหลักการสังเกตมันเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะตรงเนี้ยเวลาเราพับเนี่ยมันจะถูกดันขึ้นใช่ไหมตรงนี้จะติดฝั่งซ้ายตรงนี้ปึ๊บปึ๊บดันขึ้นมานะครับอ่ะทีนี้แค่ยังไงนะครับ หลักการดูให้ดูอย่างนี้ เราเห็นแท่งนี้เห็นไหมครับมันต้องติดกันโอเคไหมตัวนี้มันต้องติดกันต้องติดนะโอเคไหม อันไหนที่มันไม่หันหาหัวเข้ามาข้อ1ไม่กาแน่นอนโอเคไหมนะครับอันนี้ก็ไม่กาแน่นอนเพราะว่าตรงนี้มันต้องติดสีขาวเห็นไหมต้องติดสีขาวอันนี้มันไม่ติดสีขาวของด้านสามเหลี่ยมผมก็ไม่เอาแล้วข้อ1ข้อ2ไม่เอาแล้วนะครับ ทีนี้ข้อ3ก็ไม่เอาครับโอเคไหมเหลือข้อไหนข้อ5ก็ไม่เอาครับไม่ต้องทำเลยเลยฮะกาข้อ4จบโอเคไหมโคตรง่ายเลยย้ำอีกรอบเห็นไหมสีขาวสีสามเส้นติดสามเหลี่ยมขาวนะครับ ต่อข้อ102นะครับแนวพับกล่องอีกแล้วนะครับพับกล่อง พับกล่อง ปุ๊บให้เราดูอย่างนี้เฮ้ยผมต้องการอะไรเนี่ยนะครับผมต้องการอะไรนะฮะ อันดับแรกนะครับเราจะเห็นว่า ตัวของสี่เหลี่ยมเนี่ยระยะมันต้องมีขาวติดอยู่โอเคไหมสี่เหลี่ยมระยะขาวติดทีเนี้ยตรงเนี้ยมันเว้นเยอะเกินมันไม่ใช่แล้วข้อ2ไม่ใช่เห็นไหมข้อ2ไม่ใช่นะครับข้อ3ยังคิดได้อยู่ข้อ4เป็นไงข้อ4ระยะไม่ใช่นะครับเห็นไหมระยะไม่ใช่ตรงเนี้ยปึ๊บมันเว้นขาวเยอะเกินไม่ได้อ่ะเหลือ3ข้อแล้วทีนี้ทำไงต่อนะครับทำไงต่อ เราจะเห็นตรงนี้ อ่ะระบายสีให้ดูตรงนี้เห็นไหม สีดำตรงเนี้ยมันต้องติดกันโอเคไหมสีดำต้องติดกันอันนี้ดำไม่ติดโอเคไหมดำไม่ติดเอา1ออกไปนะครับ อ่ะเหลือข้อ4ข้อ4เนี่ยดำก็ไม่ติดเห็นไหมดำไม่ติดเลยนะครับข้อ3การติดของมันต้องเป็นยังไงมันต้องแบบเข้าหาติดกันอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ได้นะครับเห็นไหมตัวนี้มันเหลี่ยมขาวอันนี้ไม่ได้เว้นคนละเรื่องคนละเรื่องเลยนะครับ กามันออกไปเลยกาข้อ5นั่นเองโคตรง่ายเลยโอเคไหมครับอ่ะมาดูข้อ103นะครับ103เอ้ยมางี้ยังไงเนี่ยนะครับมางี้ยังไงนะครับ หลักการดูเราเห็นแท่งแรกก่อน มันต้องติดกันเห็นไหมตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยกับสามเหลี่ยมมันต้องแบบเฮ้ยมันต้องชนกันนะแต่ข้อ1เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ได้ชนกันข้อ1เอาออกไปนะครับ ข้อ1เอาออกไปไม่เอาอ่ะ ข้อ2ยังได้อยู่โอเคไหมข้อ2ยังได้อยู่ ข้อ3การติดมันยังดูติดกันอยู่ยังเก็บไว้ก่อนนะครับยังเก็บไว้ก่อนนะ เก็บหรือเปล่าเก็บเปล่าไม่เก็บนะครับเห็นไหมเนี่ยคนละโลกเลยนะครับไม่เอานะ มันต้องติดแบบแท่งขีด ตัวนี้เอาหรือเปล่า ยังพอมีลุ้นโอเคไหมเก็บไว้ก่อนนะไม่ได้หมายความว่าถูกนะดูแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ถูกไหมไม่ถูกนะครับ เนี่ยมันไม่ได้ติดกันโอเคไหมมันมีขาวๆอยู่เห็นขาวๆตรงนี้ไหม ซูมไม่เห็นนะครับมันมีขาวๆอยู่ไม่ได้นะครับโอเคไหม104ไม่กาตอนนี้เหลือ2ข้อแล้วข้อ2กับข้อ4เฮ้ยแล้วเราจะกาอะไรนะครับมาดูอันนี้ต่อนะครับเราจะเห็นด้านของไอ้สีขาวตรงเนี้ย มันต้องติดด้านของสามเหลี่ยม ด้านของสีขาวต้องติดด้านสามเหลี่ยมนะครับแล้วเราจะกาอะไรนะครับเราจะกาอะไรดีนะ จะกาอะไร ทีนี้เมื่อหันมาปุ๊บมันต้องชนเหมือนกับด้านขาวตรงนี้นะครับโอเคไหม แล้วก็ มันเลยต้องกาข้อ2นั่นเองเรียบร้อยเสร็จ โอเคไหมนะครับง่ายๆแค่นั้นเลยอ่ะมาดู105นะครับ105เป็น มีเส้น มีสี่เหลี่ยมแล้วก็มี ตัวนี้อ่ะดูทีละรูปก่อนเลยนะครับ อ่ะ ลักษณะของมันเนี่ย เราจะกาอะไรสิ่งสำคัญคือเฮ้ยเราจะกาอะไรวะนะครับเราจะกาอะไรนะ มันไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะเลยตรงนี้ดันขึ้นเนาะแล้วก็ตรงนี้ดันขึ้นมาตรงนี้ต้องเป็นฝากล่องแน่นอนเพราะว่ามันเหมือนปิดแล้วก็คว่ำลงนะครับ ลักษณะของมันคือตรงนี้มันต้องเหมือนปิดด้านข้างของไอ้ตัวของตรงนี้เห็นไหมเวลาดันกล่องนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีด้านขวางั้นเราก็กาข้อหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้หลอกอะไรเรานะครับเรียบร้อยอ่ะนี่คือแนวพับกล่องนะครับพบกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับ อ่ะมาแนวพับกล่องข้อที่105นะครับอันดับแรกให้เราสังเกตอันนี้ก่อนอันนี้ดูง่ายสุดนะครับตรงว่าตัวสีดำอ่ะมันต้องติดพื้นขาวนะครับของอันนี้นะครับซึ่งตรงนี้ข้อ1ไม่ใช่แล้วมันขาวมันพุ่งไปออกนอกนะครับข้อ1ก็ไม่เอาโอเคไหมนะครับอันนี้ขาวไปชนสามเหลี่ยมไม่ได้นะครับโอเคไหมแล้วก็ขาวมาติดเนี่ยซึ่งความจริงมันไม่ติดเห็นไหม2ก็ไม่เอาอ่ะเหลือ3 4 5ครับนั่งหาเอาละกันโอเคไหม ข้อ3เนี่ย เรามาดูตรงนี้ ข้อ3ยังมีโอกาสถูกอยู่เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนนะไม่ได้หมายความว่าถูกนะครับ เราดูแค่ตรงนี้ก่อนนะดูแค่นี้ก่อนนะครับอันนี้ดำดำชนสี่เหลี่ยมโอเคไหม ได้อยู่นะครับอันนี้ พอมาอันนี้ปุ๊บ ดำ เดี๋ยวชนกับอันนี้ ยังไม่ใช่นะครับทีเนี้ยเหลือ3กับ4เฮ้ยเราต้องการอะไรนะครับเราต้องการอะไรเนาะเหลือ3กับ4นะครับทีเนี้ยหลักของมันเนี่ยเรื่องของพับกล่องเมื่อดันขึ้นมาด้านขวาเราเห็นว่าตรงนี้เป็นด้านขวาหมดนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ได้ไหมเดาง่ายๆเลยเหมือนเราจะพับอะไรขึ้นสักอย่างเฮ้ยอันนี้มันถูกดันขึ้นนะมันจะเหมือนอันนี้ได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้นะครับหลักง่ายๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันเมื่อหมุนปุ๊บมันต้องหมุนตามนะครับอันนี้เลยกาข้อ3โอเคไหมเรียบร้อยนะครับ